ส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะก็มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลชุดคุ้มครองตำบลปิยามุมังนะคะที่อำเภอยะริงค่ะซึ่งทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะก็ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็บำรุงขวัญแก่กำลังพลชุดคุ้มครองตำบลปูยามุมังนะคะอำเภอยะริงกำชับค่ะให้สมาชิกอสระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่และก็ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ เทฐานปฏิบัติการจุดคุ้มครองตำบลปิยามุมังอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีค่ะนายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีด้านความมั่นคงก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญแล้วก็ให้กำลังใจพร้อมมอบสิ่งของแก่กำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนได้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดคุ้มครองตำบลปิยามุมังอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีโดยมีปลัดอาวุโสอำเภอยะริงปลัดอำเภอหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลปิยามุมังแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยรวมให้การต้อนรับค่ะ
นายชัยพรนิยมแก้วผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีบอกว่าวันนี้ได้ได้นำความห่วงใยแล้วก็กำลังใจจากนางพาติมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีมาบอกให้กับกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่พร้อมกันนี้ค่ะก็ยังได้มีการกำชับให้กำลังพลทุกนายมีความพร้อมแล้วก็ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่การดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่รวมทั้งควบคุมพื้นที่รับผิดชอบให้ปลอดภัยในทุกมิตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำให้ถือปฏิบัติตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดอีกด้วยค่ะเพราะเนื่องจากกำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะเพื่อจะให้กำลังพลเนี่ยมีขวัญแล้วก็กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะไปดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ให้กับพี่น้องประชาชนใช่ไหม